โอ้ยนักกีฬา โอ้
สวัสดีค่ะ
ตกใจ
ตอนอยู่โรงเรียนด้วย ใช่เห็นรถด้วย
ใช่ สวัสดีค่ะกองทัพนักกีฬาตกใจหมดเลย เดี๋ยวนะสวัสดีค่ะไปจะไปเล่นด้วยมาข้างหน้าสิ
ว้าก็ไปเล่นด้วย
เอ๊
ครูสอนไปไหนแล้วเมื่อกี้
คุณสอนนะไม่รู้อะค่ะ
หายตัวค่ะ
ใครเดินชน
ไหนใครเป็นมือตบ
หนูตั้งคอย
เออ
พลอยกับไอเดี
ไหนพลอยอยู่ไหน
นั่น
ย
เออสวัสดีค่ะ
แล้วก็แก้ม เล่นบอลมาเหนื่อย
อ่ะตบให้ดูสิ
ตบให้ดูพลอยตบให้คุณดูดิ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะนี่เล่นบอล
เออโอ้ย
เล่นบอลนี่ล้ม
โอ้โอ้โอ้
ครูเล่นบอลล้มตาปูดหมดครูนี่น้องเล่นบอลล้ม
อะถือให้หน่อย
อะไร
บอลเราเหรอ
ไม่ค่ะอุ่นเครื่องกับสกุลจิต
มาจนถึงนี่เลย ตบให้ดูหน่อยปะโอ้โห
ให้พลอยตบให้ดูเฮ้ยออกครูจะดูเพื่อน
ไปเราจะไป วันนี้ วันนี้คืออะไรวันนี้มาทำอะไรกันนะ
ไอเพชรออกครูจะดูเพื่อน
ทำไมถึงมาซ้อมนี่คะ
พรุ่งนี้แข่ง
พรุ่งนี้แข่ง ซ้อมวันนี้พรุ่งนี้แข่ง
ค่ะ
ใช่เขาซ้อมมาหลายวันแล้วเอามาเดี๋ยวมาถ่ายตรงนี้
มามาแพทมา แพทมา
สวัสดีค่ะตบเลยนะ
แพทมา
ตบเลย
มีผู้ก็ตบข้าม
เอาฝากของไว้ก่อนวางตรงเก้าอี้
ครูอันนี้มาถือให้หน่อยเปรี้ยว
พี่ตูนโล
บีมมาถือให้หน่อย
อ่ะ
จะตบให้ดูใช่ไหม จะตบให้ดูใช่ไหม
ครูดูไอเดียตบ
อ่ะมาดูไอเดียตบค่ะ
กับพลอย แต่ต้นหลอกก่อน
ไหนใครจะโชว์ใครจะโชว์คนแรกก่อน
พลอยพลอยออกแรก กี่หัว
เส้นไหนลูกเส้นไหน
ไม่ เส้นเส้นสีส้ม
โอ้ย
เส้นส้มนี่ค่ะไอเดียมาแล้ว
ระวังเพื่อนด้วย ไหนโอ้ยเฮ้ยสามคนไม่ข้ามมันจะโชว์ครูเนี่ย
ไม่ พูดแต่ว่าพลอยตบแรงจริงนะ
อุ้ยนี่นี่นี่น้องเกือบ
นี่ค่ะ ครูเป็ดค่ะ
ไม่เป็นไรครูก็จะตบด้วย
ครูเป็ดคะ
ขา
ที่พลอยตบแรงจริงค่ะตอนนั้นเคยตบอัดตรงนี้หนึ่งแล้ว
เอาเหรอไปตบใส่ใส่น้องทำไม พี่พลอยตบใส่ทำไม
ไม่ได้ตั้งใจโดน ไม่ตั้งใจโดน
พี่พี่พลอยพี่พลอยหมั่นไส้ใช่ไหม
ไม่ตั้งใจโดนค่ะ
พี่พลอยหมั่นไส้ความสวยใช่ไหม พี่พลอยไม่ได้ตั้งใจ
หน้าคล้ายๆพี่น้ำใสเลย
ใช่ไหม เรียกสิใช่ไหม
ใช่มั้งพี่น้ำใส
เออ
อย่ามาดูใช่เหรอพี่เขาใส่หูฟังพี่เขาเลย